สวัสดีเพื่อนๆชาวดราก้อนบอลนะครับผมพบกับช่อง DB TOYS MODEL อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพิเศษนิดนึงครับตัวนี้ จะมารีวิวงาน ดราก้อนบอล Z Super Master Star Piece The Son Goku สีพิเศษนะครับ สีตรุษจีน ชื่อเป็นทางการนะครับ Lunar New Year Color Limited บ้านเราเรียกง่ายๆว่าคุณตรุษจีนนะครับ นี่ เป็นอีกหนึ่งตัวพิเศษในคอลเลคชันของผมนะครับผม ที่เรียกว่าเป็นคอลเลคชันพิเศษเพราะว่ามันแพงแค่นั้นแหละครับ <laughs> จะมาในแพ็กเกจอย่างนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ มีตัวอย่างให้ดูมีชื่องาน บันเพสโต แล้วก็มีด้านหน้ากล่องจะเป็นพลาสติกใสนะครับ จะตั้งโชว์ได้ตัวนี้ ด้านข้างครับผม เห็นไหมเอ่ย นี่ ด้านหลังครับจะเป็นพวกชื่องานรายละเอียด อันนี้ข้างหนึ่ง ด้านบนนี่เป็นอย่างนี้ครับ จะมีพลาสติกใสด้วยด้านบนนะครับ ตัวนี้ผมแกะตั้งแต่วันแรกที่มานะครับเอามารีวิวให้ดูเฉย โอเค เริ่ม นี่นะครับผม ต้องค่อยๆแกะเพราะมันแพงมาก ข้างในมีอะไรนะครับเป็น background สีแดง จะมาในกล่องพลาสติกอย่างนี้นะครับประกบบนล่าง โอเค อันนี้เป็นก้อนน้ำแข็งนะครับผม โอ้ยเดี๋ยว จะมาเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับกับก้อนน้ำแข็ง นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องโอเคมาดูรายละเอียดกันชัดๆนะครับผม อันนี้จะเป็นยูนิฟอร์ม ขั้นไหนแล้วเนี่ยได้เป็นขั้น2แล้วก็ มันต่อสู้กันมานานแล้วเสื้อจะขาดครึ่งหนึ่งนะครับนี่ เสื้อก็ขาดกางเกงก็ขาดนะครับ อันนี้เป็นระหว่าง ผสมผสานระหว่างมังงะแล้วก็ใส่ตรุษจีนเข้าไป นี่ เป็นประมาณนี้นะครับผม ช่วงผมก็เป็นสีทองนะครับ ออกเงาเงาด้วย ตามพวก ร่องกล้ามเนื้อก็จะเป็นสีมังงะนะครับ มีการไล่สี ทำให้เหมือนในการ์ตูนนะครับ นี่ ส่วนกางเกงก็ตามธีมเลยครับสุดจีนก็สีแดงสีแดงนำ จริงๆตัวมันดูพิเศษแต่ก็น้ำแข็งมันดูกิ๊กก๊อกมากเลย <laughs> ชอบสีผมมากเลยเป็นทองเงาเลย ความสูงตัวนี้ จะอยู่ที่34 เซนนะครับถึงปลายผมเลย จริงๆโกคูร่างนี้นี่มีหลายสีมากเลยนะครับ น่าจะ7สีขึ้นไปมั้ง แต่ผมจะมีแค่สีบัตรสีมังงะแล้วก็สีตุจีนเก็บแค่นี้แหละ แต่บางคนนี่คือเก็บครบเลย7สี อันนี้เป็นหนึ่งตัวพิเศษในคอลเลคชันที่ผม ขึ้นหิ้งไว้นะครับไม่ได้แกะมาไอ้ตั้งโชว์ จะไว้บนหิ้งเลยอันนี้ใส่กล่อง นี่ ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้ แว็บแรกนี่ที่มองที่ผม เริ่มสะสมมังงะนี่คือ มองเฮ้ยตลกจังวะระบายสีอะไรของมันวะเนี่ยเละเทะจัง ทำไปทำมาเก็บจนครบทุกตัวงงเลย <laughs> พวกมังงะนี่ต้องวางหลายๆตัวครับถึงจะสวย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชื่นชอบก็ ลองประกาศหาในกลุ่มก็ได้ครับมีคนขายอยู่ แต่ราคาค่อนข้างแรงอยู่นะครับตัวนี้ นะครับ โอเคถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมกดทุกอย่างเลยไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ